สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆทุกคน part นี้ทำขึ้นมาเนื่องจากว่าเป็น part ที่ทำขึ้นมาเอาใจน้องๆเนี่ยฮะเพิ่งมาเจอหน้าสดอีกแล้วแล้วก็บีบสิวมาช่างมันอย่าไปสนใจทำมาเพราะว่ามีหลายๆคนเรียกร้องนะจ๊ะเข้ามาหลั่งหลายมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่าน้องๆนะฮะที่เออเป็นเก้งกวางแล้วมั้งชะนีเอ้ยไม่ใช่เก้งกวางอะไรที่แบบว่า เออคิ้วโด่งคิ้ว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 หนามากปิงลิงปิงเกาะแล้วจะทีว่าเห็นพี่แต่งมาทำยังไงลบยังไงก็แบบเฮ้ยพี่ทำสอนละเอียดหน่อยได้ไหมทำไม่ได้เลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมามาดูอุปกรณ์ก่อนว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนี่คือมองหาอุปกรณ์ อยู่ไหนละอุปกรณ์ฉันนะเจออุปกรณ์กัน <laughs> อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะฮะ สำหรับ part นี้เอาสิวเขียนคิ้วโดยเฉพาะเลยแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่จะลบคิ้วนะฮะยื อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีก็ต้องมีกาว stick อันนี้บอกไปแล้วเนาะว่าให้มีกาวกาวที่เป็น non-toxic นะฮะหรือว่าไม่มีสารเคมีที่บอกเราจะใช้กาวช้างกาวร้อนกาวอย่างเงี้ยไม่ได้บ้าตายกันดีนะแล้วหน้าเราหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเลยนะฮะก็คือแห้งๆแห้งที่สุดเท่าที่แห้งได้ถ้าทำก่อนลงบำรุงก็ดี อุ้ยคำเราเจอสิว อ่ะวิธีท้ายอย่างแรกเราก็ต้องมีกาวมีไดร์ด้วยก็ได้มันจะได้ไวๆขึ้นเนาะให้ผิวตรงนี้มันแห้งที่สุดเท่าที่แห้งได้นะฮะเสร็จปุ๊บเอากาวแท่งขึ้นมาเดี๋ยวนะทำไมเป็นกระจุกอย่างนี้อ่า เสียงใครเปิดม่านคะอีดอก อ่ะกาวอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมวิธีทำให้เรานะคะเอากาวย้อนขนเราดูใกล้ๆไหม ย้อนก่อน ค่อยๆย้อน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  อ่ะย้อนขนคิ้วของเราอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม เสร็จปุ๊บเราค่อยรูดกลับ อ่ะนี่คือการรูดกลับครั้งแรก ก่อนนะฮะเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ไดร์เป่า เป่าหรือว่ารอให้มันแห้งก็ได้แต่ถ้ารอมันแห้งมันนานอ่ะใช้ไดร์ดีกว่านะจะได้ไม่ต้องรอ ตกใจ อ่ะหลังจากที่เราเป่าไปแล้วเดี๋ยวทำให้ดูข้างหนึ่งก่อนหลังจากที่เราเป่าไปแล้วนะคะรู้สึกว่ามันเริ่มแบบ แห้งๆอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำรอบที่สองนะจ๊ะซึ่งรอบที่สองเหมือนเดิมเลยแล้วก็มาเก็บถ้าเกิดคนคิ้วหนาเนี่ยต้องจริงๆต้องทำประมาณสองรอบมันจะโอเคสุดแล้วพี่ว่า เหมือนเดิมค่ะขยี้ขยี้ไปก่อนแล้วค่อยลูบกลับ เวลาเป่าเนี่ยคือต้องให้มันแห้งจริงๆนะถ้ามันไม่แห้งเนี่ยมันเวลาลงรองพื้นอะไรไปอย่างเงี้ยมันจะไม่เนียนเว้ย นะแล้วล้างง่ายไหมก็พี่ล้างออกปกติได้นะ บางคนกลัวโอ้ไม่เคยเห็นตื่นเต้นอีลูกเขามีมาตั้งนานแล้วค่ะ อ่ะอันนี้คือรอบที่สองเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติว่าคนที่คิ้วหนาแบบหนาเหี้ยๆไอ้หนาแบบ <laughs> มากก็มีหาแปรงอย่างเงี้ยมาคาราคิ้วนี่พี่ใช้แปรงที่แบบที่ที่เขียนคิ้วมานะ แล้วเราเนี่ยคือขยี้อย่างงี้ค่ะแล้วเสยมันขึ้น สำหรับคนที่แบบคิ้วหนาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลัวมันแบบว่าเวลาแต่งตาแล้วมันจะไม่เป๊ะเนี่ยอ่ะใช้แปรงอย่างเงี้ยค่อยๆเสยให้ขนคิ้วมันตั้งขึ้นแลดู แลดูเหมือนนาธานไหม ซึ่งเหมือนนาธานมากตอนนี้ ค่อยๆเสยการเสยอย่างเงี้ยจะทำให้แบบว่ามันไม่เป็นกระจุกกันนะคะ แน่ พอเสยเสร็จปุ๊บเราก็ดูว่าเอ้ยมันโอเคไหมถ้าไม่โอเคเราก็แต้มกาวเข้าไป อันนี้แบบสำหรับน้องๆที่จะลบคิ้วนะเวลาจะแต่งเบ้าฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บพอเราดูปุ๊บเอ้ยได้เรานี่ว่า อะไรอย่างงี้ก็เป่าต่อจ้า อ่ะอันนี้คือเสร็จแล้วให้เรารู้สึกว่ามันแบบ มันหมาดๆนะฮะไม่ไม่ใช่หมาดสิให้มันแห้งเลยอ่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันก็จะไม่โอเค อ่ะอันนี้แห้งคิดว่าแห้งแล้วนี้ อ่ะหลังจากแห้งปุ๊บทีนี้เวลาเราลงรองพื้นให้ใช้รองพื้นที่เป็นลักษณะแบบหนาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาเราลบคิ้วเนี่ยมันจะต้องแบบเก็บให้มันแบบละเอียดใช่ไหมอ่ะใช้กระแปรงไม่แปรงกูบานอย่างนี้ล่ะ บานไรคุณภาพมาใช้แปรงนี้ดีกว่าใช้แม็กดีกว่าไม่ไม่ใช่แม็กนี่อะไรเนี่ย วิเทียมอันนี้ที่ใช้กับรองพื้นนอนนะเวลาเราลบก็แล้วแต่ลบหมดเลยก็ได้แล้วแต่คนว่าแบบคิ้วจะเอาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติพี่สะโกกมากๆอันนี้พี่ก็ใช้รองพื้นค่อยๆปาดเก็บ นี่ก็จะลงไปประมาณนี้เสร็จปุ๊บเราก็ลงแป้ง two way ทับอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการเรียกว่าลบคิ้วเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่แบบเฮ้ยบางคนอาจจะแต่งคอสพงคอสเพลย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ได้ คือกูมือชอริ้วเฮียงมาก เอาดีๆเออนั่นแหละค่ะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวนะนี่คือนั่งนั่งเล่นโทรศัพท์ด้วยพูดไปด้วยก็ลองฝึกบ่อยๆนะฮะแนะนำแต่ที่พี่ใช้และพี่ชอบใช้เป็นกาวตาช้าง ถามว่าได้ได้สปอนเซอร์จากกาวตาช้างไหมหืออะฮะ นะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว <coughs> ก็ลองดูแล้วกันกับสำหรับวิธีการลบคิ้วก็หวังว่าน้องๆจะทำได้จะสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เหรอ เน็ตจ้ะคอสพงคอสเพลย์ทำได้นะเวลาลบเราไม่จำเป็นต้องไปโกนที่เหลือแต่หัวเพราะว่างั้นแบบ เคยคอสไงแล้วพอแบบถ้าเราคอสอย่างเงี้ย ด้วยความที่ว่าถ้าสมมุติว่าในชีวิตจริงอย่างเงี้ยเราเหลือแต่หัวคิ้วกูก็ใช้ชีวิตลำบากอยู่ปะวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นอีกวิธีนึงเนาะบางคนไม่รู้ไงรู้แล้วนี่ทำซะนี่ไม่กักเลยนะเนี่ยอ่ะพูดดีๆ ไปแล้วบ๊ายบายไปลบคิ้วเดี๋ยวแต่งหน้าต่อนะอ่ะดูความแตกต่าง